สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของชัชชุอรโมกศรีมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ โมเมนต์นี้น่ารักจริงๆครับ ชัชชุอรกับการสอนเพื่อนออกสเต็ปลีลาเซิ้งแบบมันๆโจ๊กๆนี่แหละครับ ชัชชุอรหลังจากจบเกมมีการสอนเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆเซิ้งด้วย เพื่อนก็ยืนมองจ้องเลยครับ แล้วก็ออกลีลาสเต็ปตามน่ารักกันจริง ๆ เลยสาวๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชัชชุอรเซิ้งต่อหน้าต่อตาโค้ชเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวร่าเริงร่าเริงของสาวไทยของเราครับ สาวไทยของเราแต่ละคนแน่นอนครับ เอกลักษณ์สไตล์แต่ละคนถือว่าสนุกสนานอยู่แล้ว แล้วได้ไปลีกต่างๆ พกพาสไตล์ไปมอบความสุขให้กับเพื่อนๆร่วมทีมด้วยครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆ เชียร์กันต่อแน่นอนครับสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีรวมทั้งสาวไทยของเราทุกคนในลีกต่างประเทศสู้ๆนะคะ